ออกมานี่
สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสทำไมไม่ใส่เสื้อแดงจ๊ะ
คริสต์มาสแม่ ลืมค่ะวันนี้
ลืมว่าเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมพอคุณแม่โทรไปบอกก็มาเลยใช่ไหม
ใช่ มาเลยค่ะด่วนเลย
วันนี้คุณแม่ก็จะไปเก็บขนมนะเป็นวันคริสต์มาสนะแห่ดาวรอบเมืองจังหวัดสกลนครนะ รีบเลือกผ้ารีบ ไปดูแห่ดาวหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งต้องไปร่วมกิจกรรมแจกขนมนะคะ
อ๋อ
วันนี้ผ้าสวยๆเนาะของน้องนกมาใหม่
ค่ะแม่แม่ค่ะ
สีตะกอลายลูกแก้วสวยมาก สีตะกอลายลูกแก้วสวยมากนะคะ ตัวที่คุณแม่เลือกไว้คุณแม่ก็จะ
ไปหาพี่เผือกไปเลยหาพี่เผือกเลย
มาลูกมา มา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 
ยังหยอกแล้วมักหยอกนั้น
เจ้า
อันนี้เป็นสองผืนเหรอ
ไปเล่นกับเล่าเล่าทั้งวันละหยอก
สองผืนค่ะแม่นั้น
อันนี้เป็นสองผืน
เล่าแล้ว
ค่ะ
มาลูกมามามาเร็ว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 
สวยมากเลยนะคะสีตะกอลายลูกแก้ว FC สนใจนะคะก็ทักไลน์มาเลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนทักไลน์มาเลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนทักไลน์มาเลย
พา อันนี้พาสุกค่ะพาสุก <laughs> ไปลูกไปเลย
อันนี้พาสุกไอตัวพาสุก มีหมาอยู่มานี่ลูกนี่แน่นี่แน่
พาสุก
มีหมาอยู่20ตัวไปแล้วนะคะเหลืออยู่ อันนี้เขามาฝากเลี้ยง2ตัวนะคะ ชื่อพาสุกนี่ชื่อพาสุกนะ ชื่อไอ้พาสุกนะ พาสุกสุขใจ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 
มาลูกมามาหาแม่เลยมา
ไปมาเผือกไปไปเร็ววิ่งไป
มามาเร็ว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 
วิ่งไปเลย ตัวนี้ลายสะเก็ดทำจ้ะ
มามาเร็วเร็วเดี๋ยวแม่ไปรับ
ลายดอกพิกุลเนาะ
ค่ะดอกพี่
เร็ว
มีเชิงด้วยสวยมากนะคะ
คุณดอก
รักนะจะบอก
มีเชิงด้วยสวยมาก อันนี้เป็นสองตะกอลายลิซ่าเหรอ
สองตะกอลิซ่าแม่ลิซ่า
ราคาเดียวกันเหรอ
ค่ะราคาเดียวกัน
ไม่ใช่ถูกกว่าเหรอ
ไม่ค่ะอันนี้เนื้อนิ่มแม่
ลิซ่านะลิซ่าอย่างดีเหมือนผ้าดอนกอยเนาะ
แม่หนูถือให้ไหม
งามหลาย
นี่ค่ะสวยมากแม่นี่
สวยมากค่ะลายลิซ่า ลายลิซ่า
นอนรอนอนรอเดี๋ยวไปเอาน้ำให้กินนอนรอ
สวยงามค่ะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F
อันนี้ยิ่งสวยนะแม่อันนี้นะ
อยากได้ลายน้อยๆแบบนั้น
นอนรอเลยลูกมานอนรอ
แม่มด้วยนะแม่
ลายใหญ่ๆไม่ค่อยชอบลายตัวเองเอาแต่ลายใหญ่ๆมา อยากได้ลายน้อยๆอันนี้เขาเรียกว่า ผ้าสิ้นตีนแดงเนาะ
ค่ะแม่
แล้วสำคัญที่สุดเป็นสอดหลองด้วยเนาะ
ใช่แม่
เป็นสอดหลองอย่างดีเลยนะคะ สวยงามมากค่ะโอ้มีหลายผืน สวยงามมากนะคะ
มีใหญ่นะแม่นั่นนะ
เป็นหมี่ใหญ่หมี่โบราณค่ะสวยๆเลย อันนี้เอิญไล่อย่างนี้ไล่กระจับบ่
อันนี้จะเป็นลายคล้าย
ลายอะไร
เปียกเลยกินน้ำมาเลย
ลายอะไรมันลายรวงผึ้งแต่ไม่ใช่เนาะ
ๆไม่ใช่แม่แต่สวย
ลายสวยๆ
มีละเอียด
สวยงามแต่อยากได้ลาย น้อยๆน้อย
นี่ ลายพวกลายครึ่งผืนนะก็ขายดี
ๆน้อยๆ
นี่ก็สวยมาก
ว่ามีเงินจ่ายติดหนี้เลยนะ
สำหรับคุณแม่ ไม่มีปัญหา คุณแม่ไม่เคย อันนี้เลย ไม่เคยให้ลูกผิดหวัง
คุณแม่ไม่เคย คุณแม่ไม่เคยอันนี้เลยตี
แม่ไม่เคยให้ลูกผิดหวัง
อันนี้มีสองผืน
ใช่แม่
สวยงามมากนะคะอย่างดีลายหมี่ใหญ่ค่ะ
ยอด มีแบบ
มีเชิงด้วยนะคะมีเชิงด้วย
มีโบราณ
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ใช่แม่ โอ้สวยมาก
เหมือนลิซ่าแต่ไม่ใช่เนาะ
อันนี้จะเป็นหน้าขอแม่
หน้าขอ
ใช่แม่
ลายหน้าขอ หน้าขอ
หน้าขอหรือไม่ก็หน้าไต่เครือ
ลายใหญ่ๆมีลายอยู่ เดี๋ยวขอลายน้อยๆ
แม่เอาใส่ตัวอันนี้เนี่ยต่อตีนสินนะงาม
แม่น
ตอนนี้เนี่ยเขากำลังฮิตไอ้ไม่มีเชิงตรงนี้แล้วเขาก็ต่อตีนลงไปเลย
ต่อตีนลงไป ต่อตีนสิ้น
ใช่
ลายงามๆ
อะไร
แปลว่าหยังลายงามๆผันบ่เอาติ
งามแม่บ่เอา
อันนี้มันอยากมีแตกเนาะ
แต่ช่วงนี้นั่น ผ้าก็คือว่าอะไรแม่มันไม่ค่อยลูกทอก็มีเวียกหลายเฮ็ดหน้าปัง ออกสวนมะเขือเทศ
เฮ็ดคุณแนวเพื่อนเนาะ
นั่นแหละ อันนี้ขอ
ลายคนสิ เอาลายน้อยๆ
ได้ได้ได้แม่ขอให้แม่สวย
เดี๋ยวหาลายน้อยแต่ว่ามันตัด อย่างนี้จังหวะ
โอเค
มันไม่ติด
ค่ะ
สุเจตทำใหญ่ มีลายรวงผึ้งเนาะ
ใช่ค่ะแม่หรือไม่ก็ไข่ในหิน
รวงผึ้งหรือไข่ในหินล่ะ
ค่ะ
อันนี้เอา
ค่ะแม่
นี่เอา พื้นเดียวก่อน
คือเดียวแม่เนี่ย
ขนาดนี้คืองามนะ
งามเลยแม่สีสวยๆเลย
อ่ะ งามอะไรที่บ่มีเงินใส่
อืม
ขายของได้เงินกับเบิด อันเป็นยังไงมีแต่เงินออก
ตัวนี้นะ
มีแต่เงินออก งามอยู่แต่ว่ามันหลายหลายคนเดี๋ยว สิบ่มีเงินจ่าย
ลิซ่าเนี่ยแหละแม่เนี่ยเจ้านั้น
ลายลิซ่า
ค่ะ
ลิซ่าสวย ลายลิซ่าค่ะ ตัดกระโปรงอ่ะ
ค่ะ
ซีบอล เออคือจากสันมาตัวนี้หรือตาเจ้าของลายวะ
ใช่
ฮะ
<laughs> บ่สั่นแม่
แม่นบ่
ค่ะ
ลายลิซ่า
ลิซ่า
ตาเจ้าของอยาก
แสดงว่าแม่ลิซ่าขายดี
ก็บ่ดีดอกมันเบิดเก่าไหม
อันนี้ก็ลิซ่า เครือนิ่มแม่เนี่ยนะ
เออนั่นนะเป็นแบบนี้
เครือนิ่ม เครือแบบนี้เนี่ยมันจะราคาสูงนิดนึง
ครับสวัสดีครับ ลูกค้าเข้าเด้อ
จ้า
พี่เผือก
เรื่องอะไรจ้า
แต่ลายสวยๆนะคะ
มีห้องรองนะครับดูได้ครับ
อ่ะ
ค่ะแม่
เรื่องอะไรจ้าเดี๋ยวออกไปแป๊บนึง
ได้มีตอนนั้นมีผืนหนึ่งแล้วเนาะ สองผืนคู่กันนะ
ค่ะแม่
เผื่อเขาอยากได้สองผืนคู่กันลายใหญ่ๆต่อมาก็จะเป็น
แม่
ผ้าชุดนะผ้าชุด
ผ้าชุดเนี่ย
ผ้าชุดลายขอพระราชทานมีชุดเดียวนะคะ
ค่ะ
ขอคู่ตัวนี้นะตีนแดงด้วยสวยมาก ตีนแดงด้วยสวยด้วยอ่ะ หนึ่งชุด สีเหลืองลายลิซ่าค่ะ
มีห้องรองครับห้องรองเข้ามาลองข้างในก็ได้ครับ
ฮะ
ครับตรงนี้เลยครับ
ครับเดี๋ยวออกไปครับ
ใส่เข้าไปเลยลูกใส่เข้าไปเลย
ผมไม่ได้ว่ากับพี่เพื่อผมว่ากับลูกค้า ผมมีผ้าม่านปิดผ้าม่านก่อนก็ได้ครับ
อันนี้เป็นสีเนาะ
นิดเดียวเอง
แต่
ตัดหลบข้างใน
มันคนละสี
ตึบ
อันหนึ่งเข้ม อันหนึ่งเข้มอันหนึ่งอ่อนนะ
ใช่ป่ะแม่
เข้มอันนี้อ่อนอันนี้เข้มนี่ สีมัน ตาคือไล่ๆมือนี่
หนูก็ว่าคือสีเดียวอยู่
บอก คนละสีอยู่นี่ นี่เข้มเหมือนกัน
จิโอ้มัน น่าจะเป็นมีบตาว แต่สวยนะแม่ ตัดหลบได้
สีเหลืองเอาไว้ตัดแบบไหนเนาะ
ตัดหลบตัดจิตรลดาน่ะสวยได้ใช้งานแน่นอน
สีเหลืองจิตรลดา
ใช่แล้ว เด็ก
สีเหลืองจิตรลดา
ใส่ได้ไหมคะ
ใช่
เพราะนั้นลายมัน
ไหนคะลูกค้าไหน
ตาอยากไล่
อ๋อดอนกอยดอนกอยขยายได้นิดเดียวแม่ ทางนี้นะคะให้คุณแม่ดู
ค่ะตัวนี้เป็นผ้าดอนกอย
ค่ะ
อันใช้วันไหนจ๊ะ
ไม่มีวันค่ะ
ไม่ถ้าไม่รีบมากเราก็ขยายให้ได้
ขยายได้ค่ะเพราะมันมีผืนเดียว เพราะผ้าดอนกอยนิ่มมาก
พรุ่งนี้ ส่งไปถึงบ้านเลยนะคะ
มันจะมีเซ็ตมัน
มันจะมีผ้าเป็นรัดไปขยายได้ค่ะหรือหาตัวพอดีเลยก็ได้ สีเหลือง ส้มนี่เป็นสีม่วงม่วงส้ม เดี๋ยวขายตัวเก่าออกหมดเลย ม่วงส้มเดี๋ยวขายตัวเก่าออกหมด เอา3ชุดก็พอ
ค่ะแม่
ทีนี้เป็นผ้าดอนกอย อันนี้ผืน
สองผืนคู่ค่ะแม่อันนี้นะ
สองผืนคู่ลายใหญ่
ค่ะ
เป็นผ้าดอนกอยแต่ตัวนี้แกะโอบเนาะ
ค่ะแม่แกะอบด้วยสีน้ำตาลเปลือกไม้
แกะโอบ เอวน้ำตาลเปลือกไม้ คนละลาย
คนละลายค่ะ
คนละลาย
ค่ะ
ลายใหญ่
สวยมาก
มีทางเพียง
ถ้าเราขายไลฟ์สด ส่งให้อยู่แล้ว
เสื้อน้อย
นี่ไว้เลย ถ้าชอบตัวนี้ เดี๋ยวค่ะ
ออกโทษน้ำตาลไม่ค่อยมีนะ
ไซส์เดียวกันแสดงว่าไซส์เดียวกัน แสดงว่าพี่น่ะใส่ทรงประมาณ
อันนี้มีเชิงสวย
ใช่เอว30
นี่เป็นผ้านอนกอยนะคะ คำพุ่งยืนสวยมากเลย
รู้ที่แม่ที่ส่ง
สวยมาก
งานใหญ่รองเท้าด้วย รองเท้า
ได้อะไรบางที่ก็ขายพอดีนะ มันอยู่ที่มันเป็นบางช่วง
กระโปรงป้ายมันจะสวยมากอันผ้าแบบนี้แม่
ทำกระโปรงมัน
กระโปรงป้าย
ลายใบโพ ลายใบโพ
ใช่ค่ะแม่
ลายใบโพมีสองผืน
ผ้า
ใส่ได้ไหมลูก
ตัวนั้นก็เอว30นะ
ได้อยู่เลยนะ
ได้
อันนี้แม่ลดให้ลูก 1,500
อันนี้มันติดกางเกงแล้วเนี่ยใส่ได้อยู่
จ้ะ
ได้ปะ
ราคา1,800ก็ได้1,500อ๋อเชิงมันเป็นสีขาวเนาะนี่เนาะ
ใช่แม่อันนี้สวยนั่นน่ะ
ลายต้นสน
อ๋อก็เชิงเป็นสีขาว
ใส่สีขาวใส่เสื้อสีขาวก็ได้
ลายที่มือพี่นะลายต้นสนติดกระโปรงลายแก้วใช่
ลายแปลกๆ
ลายแฝกด้วย
เครือพิเศษแม่
สีงาช้างลองดูเผื่อมีคน
ได้ครบเซตเลย
แปลกๆตัวนี้ผ้าเขาเรียกว่าผ้า
อเนกประสงค์
อเนกประสงค์มีจักผืน
หนูเอามาสองมาแม่
อเนกประสงค์มีแค่สองผืนนะคะ อเนกประสงค์
แก้วันเดียวก็เสร็จแล้วแม่เนาะ แก้ละวันเดียวก็เสร็จเนาะ
ก็พรุ่งนี้ได้
พรุ่งนี้ได้ค่ะ กลับหรือยังคะลูกค้า กำลังจะกลับแล้วค่ะอ๋อตอนนี้กำลังจะกลับ
ส่งให้ถึงบ้านก็ได้จ้ะ
ส่งให้ถึงบ้านเลย
เนี่ยของเป็นกล่องเป็นกล่องตั้งเนี้ยเราส่งทุกวัน ส่งได้ ตอนนี้เป็นผ้า เขาเรียกว่า
อเนกประสงค์ค่ะแม่
อเนกประสงค์ค่ะใหญ่ยาว
ค่ะ
มีสองผืนในอีกผืนหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ข้างในอะไรแม่ จะอยู่ข้างใน
ลายใบโพ
ถือผืนนี่ดิตัวนี้เดี๋ยวแม่
อ๋อตัวนี้เป็นลายอีกลายหนึ่งแปลกๆแหวกแนว
ค่ะแม่ แต่จะวิบวิบแวบแวบ
มี วิบวิบแบบ
ใส่กับ
เงา
นี่แม่
อ๋อสองผืนนะคะมีสองผืน
ค่ะแม่
สวยมากนะคะ
หน้าตาก็รู้
ผ้าอเนกประสงค์
แม่ดอนกอยได้เท่าไหร่
อันนี้จะเป็นอะไร
ได้1,800เฉพาะผ้าผืนหนึ่งยังไม่ได้ตัดก็1,500แล้วค่ะ
ส่ง อันนี้จะซ่อมให้ฟรีค่ะ ซ่อมให้ฟรี ค่ะค่าส่ง50 บาท
ไม่เป็นไรส่งให้เพื่อนฟรีได้
ส่งฟรีไหมแม่
จ้ะ
เพราะว่าคุณแม่ใจดีมาก
จ้ะ
คริสต์มาสด้วยวันนี้คริสต์มาส
นี่ แต่ลูกนี่คุณแม่ส่งทุกวันกองกึ้มๆอยู่นะ
ปกติ ก็เก็บค่ะคุณแม่ใจดี
แม่ต้องกลัว
อันนี้ได้ผ้าสบายด้วยนะ
คุณแม่มีช่องไลฟ์สด ตัวนี้คุณแม่ให้ลูก1,500ตัวนั้นให้1,800แล้วก็ซ่อมให้แล้วก็สบายก็ให้ด้วยเลย มันเป็นผ้าดอนกลอยจ้ะอย่างดี
1,800กับ1,500
เดี๋ยวไอ้ซ่อมนี่ก็คือ
นี่ก็ได้
ไม่ต้องวัดใช่ไหม
ไม่เห็นละเห็นลูกใส่ละ
ค่ะตัวก็ใช้ตามนี้เลย
จ้ะ วัดก็ได้แต่แม่วัดให้แล้วต้องเขียนที่อยู่อยู่นะ
ที่
เอาโทรศัพท์แม่มาทักไลน์ลูกไปหน่อย
โอเค
ซิงเวอร์เบลบีเบล ต่อเลยนะคะตอนนี้ต่อเลยนะคะมาดูของสวยๆกันต่อนะคะ ลายดอกพิกุล ลายดอกพิกุลสวยมากค่ะ ลายดอกพิกุลสวยมากนะคะมีเชิงเป็นสี งาช้างเนาะ
ค่ะแม่
บูยีนสวยมาก ของเพิ่งลงใหม่ๆนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะท่านใดสนใจผืนไหนลายไหน นี่ลายใบโพสวยสวย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอตรงไหนไม่สวยโอ้อันนี้เป็นสอดหลองเนาะ
ค่ะแม่นี่
ยกขิดสด
ยกขิดค่ะแม่
ยกขิดมีผืนเดียว ยกขิดนะคะยกขิดสวยมาก
สวยมาก
ยกขิดสวยมากเลยนะคะยกขิดสวยมากเลย ยกขิดสวยมากเลย
งานใหม่สวยมากแม่
ค่ะสวย สวยมาก เดียวกันอ๋อมีลายละสองผืนด้วยเนาะ
ค่ะแม่เพราะว่างานใหม่
คนละลายนะ
จะเป็นงานคู่
ลายในสองผืน เป็นงานคู่
ค่ะ
เห็นไหนกับงามเบิด
งามแม่ผ่าน
ยันบ่มีเงินจ่าย
แม่หกตะบอกแม่แต่แม่ก็
นั่นแหละเบิ่ง
ไม่มีขาดมือ
สาธุ
<laughs>
อัน
จริงๆแม่นั่น
ขายของมีแต่เงินออกเงิน ออก จักเป็นจังไดช่วงนี้ จักเป็นจังได
อันนี้ก็สวยนะแม่อันนี้นะ
จักเป็นจังได งามอยู่กับผู้มักเด้อ สวยโทรศัพท์ให้
ของนกเหรอ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใส่เป็นลูกสาว
เป็นไงลูก
กศิลา กศิลาทำไมต้องโทรมาบ่อยเลยลูกกศิลาโทรมาบ่อยสงสัยเพิ่นเลิกเรียนแล้วเพิ่นอยากให้หนูไปรับ
กาศิลาคือลูกเนาะ
แม่นค่ะแม่
ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายคือกาศิลา
ผู้หญิงแม่
คือซื้อ
กศิลาหมายถึงน้ำนมแม่
มวนแต่
ยายถามว่าไปหายายต่อยและ ยังอยู่กับแม่สวยอยู่
อืม
ฮัลโหล ได้ยินแล้ว ยัง แม่ยังไม่ยังแม่อยู่กับแม่สวยอยู่เลย ตอนนี้น่ะ มาปุ๊บก็เข้าหาแม่สวยเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า
ชอบพื้นในลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ